I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ก่อนอื่นนะฮะขอแสดงความยินดีกับเด็กสิงห์บลูเชลซีด้วยนะครับที่เชลซีประกาศสัญญาแห่งการเป็นเจ้ายุโรปได้สำเร็จหลังจากยัดเยียดความประชันกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โดยไคฮาสวัตซัดดับฝันแมนเชสเตอร์ซิตี้โทมัสทูเคิลเจ๋งพาเชลซีผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 2 สิงห์บลูนะครับโชว์ฟอร์มสุดแกร่งหลังปราบเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 ในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับจากประตูชัยของไคไฮสวัตส่งผลให้เชลซีผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 2 ต่อจาก ปี 2012 ทางด้านโทมัสทูเคิลนะครับหลังจากอกหักในนัดชิงชนะเลิศปีก่อนก็มาคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ โดยคว้าแชมป์โทรฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จขณะที่เรือใบสีฟ้าฝันค้างที่จะชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกและอดคว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับ บอลผู้ที่ยกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาแรงเต็งคว้ากองกลางลิเวอร์พูลร่วมทัพสกายเบทนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยกให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกลายเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนกองกลางของลิเวอร์พูลคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจาก betwither.com มิดฟิลด์ชาวอังกฤษนะครับต้องเจอกับวันร้ายจากการได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าและเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดก่อนเปิดฤดูกาลและเพิ่งกลับมาลงสนามอีกครั้งเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยเขาลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไปเพียงแค่ 17 นัดรวมทุกรายการและยิงได้เพียงแค่1ประตูจากเกมนัดสุดท้ายที่บุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ 3-0 นะครับ อนาคตของดิออกเล็กแชมเบอร์เลนในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงเป็นคำถามเนื่องจากตัวมักจะได้รับบาดเจ็บและพลาดการลงสนามให้กับทีมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาอีกทั้งหงส์แดงยังมีแผนเสริมทัพในตำแหน่งใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งอาจส่งผลต่อตำแหน่งภายในทีมของเขา ทางด้าน Sky Bet นะครับเว็บไซต์รับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษจึงได้มีการคาดการณ์อนาคตของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนเอาไว้โดยเปิดอัตราต่อรองในการย้ายทีมของมิดฟิลด์ในวัย 27 ปีโดยยกให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งกำลังมองหากองกลางคนใหม่ในตลาดการซื้อขายนักเตะหลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการยืมตัว โจวิลล็อกมาจากอาร์เซนอลก็ขยับขึ้นมาเป็นเต็ง 2 โดยมีเซาท์แฮมป์ตัน แอสตันวิลล่า คริสตัลพาเลซ วัตฟอร์ด ลีดยูไนเต็ด และนอริชซิตี้ที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ เปิดค่าเหนื่อยเหล่าเซนเตอร์แบ็กในพรีเมียร์ลีกหลังลิเวอร์พูลคว้าโกนาเต้ เพดานค่าเหนื่อยของนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีมพรีเมียร์ลีกหลังจากลิเวอร์พูลคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้มาร่วมทีมได้สำเร็จ ในที่สุดหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ได้ประกาศคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังจากอาบาเลซิกมาร่วมทีมลุยโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการ หงส์แดงควัก 34 ล้านปอนด์จ่ายค่าฉีกสัญญาสำหรับดาวเตะที่เพิ่งหลุดโผทีมชาติฝรั่งเศสชุดสู้ศึกยูโร 2020 ไปอย่างน่าเสียดายโดยจะเซ็นสัญญาร่วมทีมถิ่นแอนฟิลด์ไปจนถึงปี 2026 นะครับโดยสำหรับค่าเหนื่อยนั้นนะสื่ออังกฤษรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้จ่ายค่าเหนื่อยให้กับโกนาเต้อยู่ที่สัปดาห์ละ 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถือว่าไม่แพงมากนักสำหรับแนวรับที่เพิ่งสร้างชื่อขึ้นมาอยู่ในระดับแถวหน้าของยุโรปแถมยังน้อยกว่ากองหลังชื่อดังของพรีเมียร์ลีกหลายๆคนอีกด้วยนะครับ เราไปดู 10 อันดับนะครับนักเตะที่มีรายได้สูงที่สุดในตำแหน่งกองหลังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันดับที่ 1 เวอร์กิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูล 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อันดับที่ 2 แฮร์รี่ แม็กไกวร์แมนยู 162,775 ปอนด์ต่อสัปดาห์อันดับที่ 3 มี 3 คนนะครับ วิกตอร์ ลินเดเลิฟจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาลาเมลิกลาป็อกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เยอรี่มินาจากเอเวอร์ตันได้ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่ากันนะครับ อันดับที่ 6 รูเบน ดิอาสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ 115,385 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่ 7 ติอาโก ซิลวาจากเชลซี 110,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อันดับที่ 8 เดวิด ลุยส์อาร์เซนอล 100,962 ปอนด์ต่อสัปดาห์อันดับที่ 9 นะครับมีถึง 4 คนนะฮะประกอบไปด้วยจอห์นสโตนแมนเชสเตอร์ซิตี้มามาดูซาโกจากคริสตัลพาเลซอันโตนิโอ รูดิเกอร์จากเชลซีเจอมาเตปจากลิเวอร์พูล 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็เรียกได้ว่าค่าเหนื่อยค่อนข้างถูกมากนะครับสำหรับโคนาเต้เพียงแค่ 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะฮะ มีซาลาห์ด้วยหงส์แดงเตรียมจับ 6 แข้งคนสำคัญต่อสัญญาฉบับใหม่ หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกำลังวุ่นเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับ 6 นักเตะคนสำคัญภายในทีมชุดใหญ่เพื่อให้เสร็จสิ้นภายในช่วงซัมเมอร์นี้โดยหนึ่งในนั้นก็มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์รวมอยู่ด้วยจากการรายงานของ PE Sport รายงานบอกว่านะครับ 6 นักเตะที่ลิเวอร์พูลเปิดฉากคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันแล้วก็มีเวอร์กิล ฟานไดค์ เทนส์ อเล็กซานเดอร์โน อันดูโรเบร์ตสัน ฟาบินโญ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และอาลิสันเบเกอร์ ตอนนี้การที่ลิเวอร์พูลคว้าอันดับที่ 3 และได้โควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าทำให้สโมสรมองถึงโอกาสที่เหมาะสมในการพูดคุยกับนักเตะเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่ให้อยู่ค้าแข้งยาวๆในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปนะครับ ยอดกุนซือเดือนพฤษภาคม ครั้งที่ 9 เจอร์เก้นคล็อปคว้ากุนซือยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกในเดือนปิดท้ายซีซั่น เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนพฤษภาคมไปครอบครอง หลังเร่งเครื่องผ่านลิเวอร์พูลคว้าชัย 5 นัดติดต่อกัน จนเก็บแต้มแซงคู่แข่งขึ้นมาจบอันดับที่ 3 ของตารางคะแนน ได้ตัวไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมกับเป็นครั้งที่ 9 ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนพฤษภาคมไปครอบครอง หลังจากนำทีมหงส์แดงซึ่งทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าชัยชนะ 5 นัดติดต่อกันในเดือนสุดท้ายของฤดูกาลจนแซงขึ้นมาจบอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนในลีกในที่สุด ทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์นะครับเก็บได้เพียงแค่ 2 แต้มในช่วงท้ายเดือนเมษายนทำให้โอกาสคว้าท็อปโฟร์เริ่มลดลงหลังจากนั้นในเดือนพฤษภาคมเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน ก็พาทีมเหยียบคันเร่งเร่งเครื่องนะฮะเก็บชัยชนะถึง 5 นัดรวด เริ่มจากการเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-0 ไปเยือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4-2 ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 ชนะเบอร์ลี่ 3-0 และกลับมาเล่นในรังนัดสุดท้ายชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 นะครับ โดยจาก5แต้มที่เก็บได้ทั้งหมด ส่งผลให้ลิเวอร์พูลขยับจากอันดับที่ 7 มาจบอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งแซงหน้าเชลซีและเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการมีเพิ่มเป็น 69 คะแนนจาก 38 นัด พร้อมกับคว้าโควต้าไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จนะครับ ด้วยความยอดเยี่ยมดังกล่าวนะฮะส่งผลให้ได้การโหวตเอาชนะทั้งเดวิดมอยของเวสต์แฮมยูไนเต็ด มิเกลอาร์เตต้าจากอาร์เซนอล และมาร์เชโล ปิเอลซาของลีดยูไนเต็ดพร้อมกับเป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่บอสได้รางวัลนี้นะครับ อย่างไรก็ตามหากรวมทุกซีซั่นแล้วนี่เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะครับที่ บอสของเราเนี่ยได้รับกุนซือยอดเยี่ยม ซึ่งก็เทียบเท่ากับเป๊ป กัวร์ดิโอลาของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเป็นอันดับที่ 4 ร่วมรองจากเดวิดมอยที่ได้ 10 ครั้ง อาร์เซน เวนเกอร์ได้ 15 ครั้งตันเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ 27 ครั้งนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับประจำวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับข่าวจะเงาๆหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยข่าวของเชลซีที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลบไปเสียหมดเลยนะครับตอนนี้วันนี้เนี่ยเป็นข่าวของเชลซีล้วนๆเลยนะฮะก็ยินดีด้วยกับเชลซีนะฮะแล้วก็แฟนบอลสิงห์บลูด้วยนะครับที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับ